สารทั้งหมดที่หายไปไหนแล้วหมายความว่ายังไง
อ๋อไม่คือเอกสารก็ผมก็เก็บแล้วนะครับก็ชี้แจงเสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณในส่วนผมเองใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับในการชี้แจงอธิบายนะรายละเอียดต่างๆนะครับนะวันนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับเอ่ออันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นการชี้แจงต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะซึ่งเป็นเอ่อไปตามพรบตำรวจฉบับใหม่ก็ฉบับปีหกห้านะครับนะเพราะว่าในพรบตำรวจฉบับใหม่นี้กำหนดให้มีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะกรณีที่ตำรวจเนี่ยนะถูก การกระทำที่ไม่เป็นธรรมนะต่างๆนะฮะแต่ถ้าเป็นประชาชนเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการร้องทุกข์นะฮะที่ประชาชนสามารถมาร้องเรียนได้นะครับก็จะมีสองคณะกรรมการนะครับนะซึ่งบัญญัติไว้ในพรบตำรวจปีหกห้าคือฉบับใหม่อันนี้นี่เองนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของผมเนี่ยก็มาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะครับในเรื่องของการมาชี้แจงด้วยตนเองด้วยวาจานะต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะฮะวันนี้การชี้แจงก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับแต่เพราะนั้นหลังนี้ไปก็รอคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมมีคำวินิจฉัยนะครับก็เรียกว่า คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็เปรียบเสมือนศาลปกครองชั้นต้นนะครับนะถ้าหาว่า มีคำวินิจฉัยเป็นบวกกับผมนะผมก็จบแค่นี้นะแต่ว่าถ้ามีคำวินิจฉัยไม่เป็นคุณนะฮะผมก็สามารถไปใช้สิทธิ์ในศาล ปกครองสูงต่อไป
วันนี้ถือถือว่าหมดเปลือกหรือยังข้อมูลแล้ว
นะครับ หมดหมดแล้วครับหมดแล้ว
ผลจะออกมายังไงเนี่ย
ก็ต้องยอมรับ
รับได้ไหม
แล้วก็ต้องยอมรับครับเพราะว่ามันเป็นกระบวนการกฎหมายนะ
โดยเฉพาะที่มีการกล่าวอ้างหรือข่าวล่ำลือว่าผลเนี่ยจะออกมาในทางลบกับท่านรองเนี่ยมองยังไงกับข่าวลือนั้น
ก็ ก็ไม่เป็นไรฮะวันวันนี้ผมเชื่อมั่นในกระบวนการนะฮะก็เดี๋ยวรอคณะกรรมการวินิจฉัยนะครับคณะกรรมการที่ท่านระบบคุณธรรมวินิจฉัยเป็นประการใดก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะฮะแต่ว่า ผมเนี่ยยังสามารถใช้สิทธิ์ต่อได้อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือในศาลปกครองสูงนะครับ
ท่านรองครับตอนท่านชี้แจงนะครับ มีคณะกรรมการบาง
ในเอกสารเนี่ยเรามีการส่งเอกสารไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเอกสารเนี่ยคณะกรรมการเขาจะมีข้อมูลอยู่ส่วนหนึ่งแล้วนะครับนะเราก็ชี้แจงไปตามกระบวนการนะครับ
มีความมั่นใจและเชื่อมั่นในส่วนของคณะกรรมการว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทางท่านมาก
ผมผมเชื่อมั่นว่าผมจะได้ความเป็นธรรมนะครับนะก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ผมก็ชี้แจงไปตามอำนาจหน้าที่ตามกระบวนการนะครับนะ
แต่ถ้าผลออกมาเป็นบวกล่ะ รองจะดำเนินการยังไงบวกกับท่านรองอ่ะ
อ๋อถ้าถ้าถ้าเป็นบวกกับผมนะฮะผมก็ได้กลับเลยครับ
อ่ะ
อ่า
กลับแล้วไม่ต้องขั้นตอนมันต้องเป็นยังไง
ขั้นตอนก็เอ่อตรก็จะมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งให้ออกต่างๆนะครับก็ตามที่คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมมีมติ นะครับ
ในเมื่อคำยังไม่สมบูรณ์เนี่ยแล้วตรจะไปเพิกถอนคำสั่งอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ก็เป็นคำสั่งที่ตรเนี่ยออกคำสั่งไว้แต่ว่าคำว่าไม่สมบูรณ์หมายว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าคำสั่งนั้นไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับนายกรัฐมนตรีจึงไม่นำความขึ้นกราบบังคมทูล นะครับนะเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีจึงส่งคำสั่งทั้งหมดกลับมาให้ตร นะครับ
ทั้งสองชั่วโมงที่เข้าไปนั่งให้ข้อมูลทุกอย่างเลยครับปฏิกิริยาในการโต้ตอบของทางคณะกรรมการ มีมีรู้สึกไงบ้าง
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ครับเอ่อ ท่านต้องรับฟังข้อมูลรอบด้านนะครับนะก็เรียกว่ารับฟังข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะฮะรับฟังข้อมูลรอบด้านนะครับ
ยังสงสัยว่าในเมื่อตรเนี่ยยังไม่มีคำสั่งให้ท่านออกราชการแต่ตรจะเพิกถอนคำสั่งอะไรให้ให้ให้ท่าน
ขอก็ก็ก็เป็นคำสั่งที่เอ่อที่ผู้ใช้อำนาจผบตรเนี่ยนั้นเนี่ยนะมีคำสั่งให้ผมออกราชการไว้ก่อนแต่เพียงแต่ว่าในส่วนของท่านนายกเนี่ยคือถ้าเป็นกรณีเป็นนายพลนะอ่าถ้าเป็นกรณีนายพลเนี่ยนะครับนะจะต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูล แต่ถ้าเป็นกรณีเอ่อพันตำรวจเอกต่างๆเนี่ยก็แค่ผบตรก็จบให้ให้มีคำสั่งออกราชการไว้ก่อนก็จบใช่ไหมครับแต่ว่ากรณีเป็นนายพลเนี่ยจะต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูล ใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นคำว่าไม่สมบูรณ์ณที่นี้หมายว่าท่านนายกเนี่ยท่านมีคำวินิจฉัยกฤษฎีกามาเป็น หลังพิงใช่ไหมครับท่านนายกก็มองว่า ท่านก็เชื่อคำวินิจฉัยกฤษฎีกาท่านนายกก็บอกว่าคำสั่งนั้นยังไม่สมบูรณ์นะก็ให้ตรกลับไปดำเนินการ นะก็อยู่ที่ตรแล้วนะครับ
แต่ถ้าเป็นบวกอะ
ถ้าเป็นลบผมก็ต้องไปใช้สิทธิ์ต่อนะครับในศาลปกครองชั้นสูง นะครับ
ท่านได้ฟังได้ฟังท่านผู้กรณี ชี้แจงใช่ไหมครับ
ฟังฟังฮะต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะเขาเรียกว่าการฟังความสองด้านการฟังความสองฝ่ายนะครับนะฮะ
แล้วได้ได้มีการเจอกับผู้กรณี
เจอเจอครับเจอกันอยู่
ได้พูดคุยบ้าง
ก็ไม่ได้คุยครับนะอ่า
หลังจากชี้แจงไปแล้วมีความรู้สึกว่าสบายใจขึ้นหรือว่าหนักใจหรือเครียดมากกว่าเดิม
ไม่ไม่ฮะผมก็สบายใจอยู่แล้วทั้งทั้งก่อนชี้แจงหลังชี้แจงนะครับนะเพราะว่าเราก็มั่นใจว่าเรา ทำไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับนะแล้วเดี๋ยวความเป็นธรรมมันจะมาเองนะครับนะ
ในส่วนที่บอกว่าจะร้องศาลปกครองสูงสุดในภายหลังเนี่ยขั้นตอนจะร้องชั่วคราวคุ้มครองไอ้คุ้มครองชั่วคราวหรือยังไงครับ
ก็ก็ต้องร้องหมดทุกประเด็นก็ก็ต้องร้องหมดทุกประเด็นตามที่กฎหมายให้ให้สิทธิ์เราอะครับนะ
ท่านถามตรงๆครับณตอนนี้ท่านมีคำตอบอยู่ในใจไหมครับหลังจาก
นะครับ ผมไม่มีคำตอบก็ต้องรอคณะกรรมการอย่างเดียวนะครับไปตอบแทนไม่ได้นะอ่านะครับ
ณตอนนี้ท่านสามารถยื่นปกครองต่อศาลปกครองสูงสุดได้
ยัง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 ครับยังยัง
จนกว่าเมื่อไหร่อ่ะ
จนจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมา ต้องให้จบประเด็นนี้ก่อน
บอกไหมคะว่ากรอบเวลาตอนนี้
ยังยังฮะท่านไม่ได้บอกนะครับนะ
จากที่ได้ฟังของ หรือว่าฟังว่ามันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน
โอ้ยยังตอบไม่ได้เพราะน้ำหนักมากน้อยอยู่ที่คณะกรรมการนะ ต้องรอคณะกรรมการอย่างเดียวนะครับ
แต่โดยส่วนตัวท่านคิดว่าคำชี้แจงนั้นมันทำได้
เราเราก็ทำอย่างเราเราเราก็ทำในส่วนของเราให้สมบูรณ์นะครับเราก็ทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ไว้ก่อนนะครับนะในการที่การเตรียมความพร้อมการที่มาชี้แจงเราก็ทำของเราให้สมบูรณ์นะครับนะแต่ส่วนการพิจารณาเนี่ยเป็นการพิจารณาของคณะกรรมการแล้วนะครับนะ ต้องรอฟัง
แต่แต่แต่ข่าวลือเนี่ยท่านก็ยังเชื่อว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับข่าวลือที่ว่าท่านเป็นฝ่ายแพ่งพ
ข่าวลือผมไม่ได้ยินเลยจริงๆเออผมไม่มีข่าวลืออะไรแบบนี้ผม
แต่ถ้ามันเป็นตามที่ข่าวลือระบุแล้วว่าเสียงข้างมากเนี่ยจะเห็นเป็นทิศทางเดียวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เราก็ต้องน้อมรับอ่ะเราก็ต้องไปศาลปกครองสูงสุดต่อนะครับ นะจะเป็นอย่างไรก็ต้องน้อมรับนะครับนะอ่านะแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังกันนิดหนึ่งนะครับนะก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ
ส่วนในคำสั่งที่จะมีคำวินิจฉัยเนี่ยต้องส่งไปหาท่านโดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเขาเขาเขาจะส่งมาให้ที่บ้านเลยนะครับ ก็ส่งมาให้ที่บ้านเลย
โอกาสที่จะท่านจะเจอเองเหมือนหมายหมายจับหมายค้นอย่างนั้นมีไหม
เจอ เจอคำสั่งใช่ไหม
อ่าเจอคำสั่ง
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาต้องส่งมาให้ผมที่บ้านเลย ครับผมต้องรับเอง คนอื่นรับไม่ได้หรอก
ถ้าเป็นถ้าเป็นสื่อมวลชนแถลงคือหลังจากได้รับคำสั่งแล้ว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวสักพักท่านก็ต้องรู้แหละ
ถ้าผลถ้าผลของคณะกรรมการชุดนี้อีกไหมครับ
นะ ไม่ไปร้องไม่ร้องเราเราต้องไปยื่นตามสิทธิศาลปกครองสูงสุดต่อ
ไม่มีการร้องเอาผิด
ไม่ไม่ไม่เราไปเอาผิดท่านไม่ได้หรอกนะครับเพราะท่านพิจารณาอย่างเป็นธรรมนะ
วางแผนยังไงกับคำสั่งมันเป็นลบอนาคตหรือว่าชีวิตเนี้ยวางแผนยังไงไว้
วันนี้ก็ต้องใช้สิทธิ์ไปศาลปกครองสูงสุดต่อนะครับมันยังไม่ได้จบตรงนี้นะครับถ้าเป็นลบนะเออนะครับนะ
พี่โจ้ครับแล้วถ้าเกิดเป็นผลดีครับอันนี้จะยังคงตามคำเดิมไหมครับว่าถ้าเกิดกับตรเนี่ยจะไม่ฟ้องใคร
อ๋อแน่นอนแน่นอนเราลั่นวาจาไปแล้วต้องทำตามนั้นไม่งั้นใครจะเชื่อเราล่ะนะเออนะครับเรากลับมาทำงานนี่นะครับ
แต่ในใจก็คิดว่าจะได้กลับมานี่ในรอบกี่เดือนเนี่ยที่ได้กลับมานะครับ
ก็ประมาณสี่เดือนละนะสี่เดือน
คิดถึงไหม
นะ
คิดถึงไหม
อ่าก็คิดถึงบ้างนะครับ
กังวลไหมคะว่าผลอาจจะไม่ทันในช่วงของการเสนอชื่อแคนดิเดตผบตรคนใหม่
ก็ตรงนี้ก็อยู่ที่คณะกรรมการนะครับนะผมผมก็รอฟังอย่างเดียววันนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วเราเราหมดหน้าที่แล้วนะเพราะเราชี้แจงแล้วถือเราจบตรงนี้นะครับนะ
แต่การขอศาลคุ้มครองชั่วคราวเพื่อจะให้มีผลเนี่ยมันก็สามารถอยู่ในกรอบของกันยายนที่สามารถ
โอ้อันนี้เราตอบแทนศาลไม่ได้นะครับนะอืมเพราะว่าเพราะว่าเราวันนี้อย่าเพิ่งไปคิดตรงนั้นเอาตรงนี้ก่อน นะเอาเอาเอาเรื่องการกลับไม่กลับก่อนนะ
แต่แต่มีมีการทำนายไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำ
เออ
ตัวเองนะคิดว่าในส่วนนี้มีเกี่ยวข้องกับการทำงานของศูนย์นะ
ไม่รู้ตัวไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ
เพราะว่าจะมาเป็นรองนายกคุณตำรวจนี่เคยได้ยิน
โอ้ย ยังยังเอางี้รอดก่อนนะเออเออนะ เอางี้รอดก่อน
รู้สึกเหนื่อยไหมครับเหมือนว่ายน้ำวนอยู่ที่เดิมไหมครับ
มันก็อย่างนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเราก็ต้องเหนื่อยบ้างนะเราเราก็ต้องเหนื่อยบ้างแต่ว่าเออเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเพราะเป็นสิ่งของเราอะนะถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำให้นะครับเพราะว่าอันนี้เออไม่ใช่ระบบไปวิ่งเต้นได้นะเราก็ต้องเอาข้อกฎหมายเอาเอ่อหลักการหลักเกณฑ์หลักการมาเอ่ออธิบายมาต่อสู้นะครับนะเพราะฉะนั้นนะ
แต่การที่ตัวเองไปเปลี่ยนชื่อหรือว่าเพิ่มตัวชอช้างเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวหรือเปลี่ยนแปลงกับคำวินิจฉัยต่างๆได้ไหม
มันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเอ่อเป็นแค่สิริเป็นเป็นสิริมงคลนะการเปลี่ยนการเพิ่มชอช้างใหม่ตัวนะครับเพราะว่าความจริงแล้ว คืออาจารย์ท่านนี้นะฮะท่านดูผมไม่นานแล้วนะฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมไม่ว่างนั่นเองนะตั้งแต่ตอนโอ้ยตั้งแต่รอบก่อนที่ผมไปช่วยสำนักนายกแล้วนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าผมกลับมาก็โหมงาน พอเวลาวันนี้อะไรที่ทำเป็นมงคลได้เราก็ทำนะนะ
ทักเขาทักว่าไง
โหลคะเพิ่มชอช้างมานี่ยังเป็นพระพรหมอยู่ไหมคะยังความหมายพระพรหม
การ เพิ่ม
แล้วแล้วมันสะกดยังไงอ่ะ
เดิมไหมคะ
ยังอ่านเหมือนเดิมไหมครับ
อ่านอ่านยังไงคะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่าเหมือนเดิมแหละสุรเชษฐ์เหมือนเดิม
สุรเชษฐ์เชษฐ์อย่างนี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่สุรเชษฐ์เหมือนเดิมนะ
ความหมายอะคะ
เหมือนเดิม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 นะ
มันเป็นการสะท้อนว่าช้างชนช้างนะครับ
ไม่มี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 อย่าไปคิดเยอะนะโอเคไหม
เมื่อกี้ได้คุยกับท่านรองกิติรัตน์ไหม
อ๋อไม่ได้คุยเพราะว่านั่งคนละฝั่ง
ยกมือไหว้กันไหมรุ่นพี่รุ่นน้อง
เออไม่ไม่เพราะว่าเข้าไปก็ต้องนั่งทำหน้าที่แล้วนะเออก็ไม่ได้คุยเลยเพราะนั่งห่างกัน
แล้วบรรยากาศเป็นยังไงคะตึงเครียดไหมหรือว่า
นะครับ ก็ไม่ได้ตึงเครียดก็เราก็ชี้แจงไปตามสิ่งที่เราเตรียมมานะครับนะแต่เราก็พยายามทำให้ครบถ้วนนั่นเองนะครับ ครบถ้วนอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า ก็สุรเชษฐ์เดี๋ยวเลยนะโอเคนะได้แล้วน้องดีครับดีครับ